พี่น้องท่านหนึ่งได้ถามคำถามว่าการฆ่ามดหรือแม้แต่ทำให้มดได้รับความเจ็บปวดนั่นคือทำอันตรายแต่ถ้าในมุมมองที่กว้างไปกว่านั้นโดยทั่วไปแล้วสิ่งที่มุสลิมได้ทำกันคือ การฆ่าวัวและทำให้ได้รับความเจ็บปวดดังนั้นแล้วพวกเขาในมุมมองของเขามุสลิมนั้นกินเนื้อวัวและเนื้อแกะมากยิ่งกว่าดังนั้นแล้วการกระทำเช่นนั้นมันไม่ผิดอย่างนั้นหรอกครับเพราะว่าทั้งในพระควัตคีตาไบเบิลและอัลกุรอานต่างก็บอกให้แสดงความเมตตาต่อสัตว์ทั้งหมดแต่นั่นก็ไม่ได้มีการปฏิบัติตามกันพี่น้องได้ถามคำถาม ว่า แม้แต่การฆ่ามดก็ยังถือว่าผิด และการฆ่าสิ่งมีชีวิตก็ถือว่าผิด ดังนั้นแล้วทำไมมุสลิมจึงกินเนื้อสัตว์โดยกินเนื้อแพะเนื้อวัวโดยได้ฆ่าสัตว์มันไม่ผิดอย่างนั้นหรือเราไม่ควรที่จะต้องแสดงความเมตตาอย่างนั้นหรือผมเห็นด้วยกับพี่น้องที่ถามมาในส่วนแรกของคำถามผมเข้าใจว่าพี่น้องท่านนี้เข้าใจภาษาอังกฤษแต่ไม่สามารถพูดได้มีหลายคนที่สามารถเข้าใจภาษาอังกฤษได้แต่ไม่สามารถพูดได้พวกเขาจึงถามคำถามมาเป็นภาษาอุรดูผมจึงคิดว่าพี่น้องท่านนี้สามารถที่จะเข้าใจอังกฤษได้แต่เขาไม่สามารถถามคำถามเป็นภาษาอังกฤษได้เพราะว่าเขาพูดภาษาทมิฬได้คล่องกว่า ถ้าพูดถึงการฆ่าสิ่งมีชีวิตยังไม่มีความจำเป็นแม้แต่ในอิสลามก็ถือว่าเป็นบาป ในอิสลามถือว่ามันเป็นบาปที่จะฆ่าสิ่งมีชีวิตโดยไม่มีความจำเป็นและได้มีหะดีษซึ่งท่านศาสนทูตได้กล่าวไว้เมื่อมีคนคนหนึ่งได้ทำกองไฟ ท่านศาสนทูตจึงบอกว่าอย่าได้ทำกองไฟที่นั่นเพราะว่ามีมดอยู่ จงเปลี่ยนที่นั่นหมายความว่าท่านศาสนทูตนั้นกังวลว่ากองไฟนั้นอาจจะฆ่ามดดังนั้นท่านจึงได้ขอให้ซอฮาบะห์ได้เปลี่ยนที่เพื่อที่ว่ามดจะได้ไม่ถูกฆ่าตายที่นี่มาที่คำถามหลักของคุณทำไมมุสลิมจึงกินอาหารที่ไม่ใช่มังสวิรัติโดยการฆ่าสัตว์โดยที่ไม่ใช่มังสวิรัติและอื่นๆประการแรกเลยผมต้องการจะบอกคุณว่ามุสลิมคนหนึ่งสามารถที่จะเป็นมุสลิมที่ดีได้แม้ว่าเขาจะไม่กินเนื้อสัตว์เลยก็ตาม การกินอาหารที่ไม่ใช่มังสวิรัติไม่ใช่สิ่งที่ถูกบังคับในอิสลาม แต่ถ้าว่า ผู้สร้างของเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อนุญาตในการกินอาหารที่ไม่ใช่มังสวิรัติแล้วทำไมเราจึงไม่ควรจะกิน ถ้าเราได้วิเคราะห์ดู ได้มีกล่าวไว้ในอัลกุรอานในสุเราะห์อัลมาอิดะห์บทที่5องค์การที่1ความว่า สัตว์ ประเภทปศุสัตว์ นั้นได้ถูกอนุมัติแก่พวกเจ้าแล้ว ได้มีกล่าวไว้ในอัลกุรอานในสุเราะห์อันนะฮ์บทที่16องค์การที่5ความว่า พระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรได้ทำให้ เป็นเนื้อของปศุสัตว์เป็นที่อนุมัติแก่เจ้าเพื่อที่จะบริโภคมัน และในอีกหลายๆที่ สุเราะห์อัลมุมินูนบทที่23องค์การที่21หลายที่ด้วยกันทีนี้ถ้าเราได้วิเคราะห์ดูกันทางวิทยาศาสตร์ดูแล้วเราก็จะพบว่าไม่มีอาหารที่มาจากพืชชนิดใด ที่มีสิ่งที่จำเป็นทั้งหมดต่อร่างกายมนุษย์ มนุษย์เรานั้น จำเป็นต้องได้รับกรดอะมิโนจำเป็นต้องได้รับกรดอะมิโนจำนวน21ชนิดซึ่งจาก21ชนิดนี้ส่วนใหญ่ร่างกายจะผลิตออกมาแต่ถ้าว่ามีอยู่8ชนิดที่จะต้องได้รับมาจากอาหารที่เราบริโภคเข้าไป ซึ่งได้ถูกเรียกว่ากรดอะมิโนทั้ง8ชนิดที่จะขาดไม่ได้ ไม่มีพืชผักใดที่ผมรู้มาที่จะมีกรดอะมิโนทั้ง8ชนิดนี้ ดังนั้นจึงไม่มีพืชผักที่มีความสมบูรณ์ในตัว ดังนั้นคุณจะต้องบริโภคสิ่งดังกล่าวนี้ซึ่งจะมีอยู่ในอาหารที่ไม่ใช่มังสวิรัติ ยิ่งไปกว่านั้นถ้าคุณได้วิเคราะห์ดู อาหารที่ไม่ใช่มังสวิรัติมีคุณค่าทางโภชนาการอุดมไปด้วยวิตามินเค และยิ่งไปกว่านั้นถ้าคุณได้วิเคราะห์ดู ถ้าคุณดู ฟัน ของสัตว์กินพืชเป็นอาหาร วัวแพะแกะ สัตว์เหล่านี้มีฟันแบนสัตว์เหล่านี้กินเฉพาะพืชเท่านั้นมันกินหญ้าเท่านั้น มันไม่กินอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ ถ้าคุณวิเคราะห์ดูฟัน ของสัตว์ที่กินเนื้อเป็นอาหารเสือสิงโตเสือดาวเสือชีตาสัตว์เหล่านี้จะมีฟันที่แหลมมันมีฟันที่เป็นเขี้ยว สัตว์เหล่านี้เรียกกันว่าเป็นสัตว์กินเนื้อ มันกินเนื้อเท่านั้น มันไม่กินพืช แต่ถ้าคุณได้วิเคราะห์ดูฟันของมนุษย์เราดูถ้าคุณไปที่กระจกและดูมนุษย์เรานั้นจะมีฟันแบนและก็ฟันแหลมเป็นเขี้ยวถ้าพระผู้เป็นเจ้าต้องการให้เรากินเฉพาะพืชเท่านั้นแล้วทำไมพระองค์จึงให้ฟันแหลมนี้กับเรามาฟันที่เป็นเขี้ยวทำไมครับเพราะว่าพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรนั้นต้องการให้เรารับประทานทั้งสองแบบทั้งแบบพืชและแบบที่ไม่ใช่มังสวิรัตินั่นคืออาหารจำพวกเนื้อถ้าพระองค์ทรงต้องการให้เรารับประทานเฉพาะพืชแล้วทำไมพระองค์จึงได้ให้ฟันที่แหลมเป็นเขี้ยวกับเรามายิ่งไปกว่านั้นถ้าคุณได้วิเคราะห์ดู ระบบการย่อยอาหารของมนุษย์มันสามารถย่อยได้ทั้งสองแบบทั้งแบบพืชและแบบที่ไม่ใช่มังสวิรัติระบบการย่อยอาหารของสัตว์กินพืชวัวแพะแกะสามารถย่อยได้เฉพาะพืชเท่านั้นมันไม่สามารถย่อยอาหารจำพวกเนื้อได้ ระบบการย่อยอาหาร ของสัตว์กินเนื้อสิงโตเสือเสือดาวมันสามารถย่อยได้เฉพาะอาหารประเภทเนื้อเท่านั้นมันไม่สามารถย่อยพืชผักได้ แต่ถ้าว่าระบบย่อยอาหารของมนุษย์มีทั้งลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่มันสามารถย่อยได้ทั้งสองแบบทั้งแบบพืชและแบบเนื้อแบบไม่ใช่มังสวิรัติเช่นเดียวกันถ้าพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรต้องการให้เราเป็นแบบที่กินเฉพาะมังสวิรัติเท่านั้นแล้วทำไมพระองค์จึงได้ให้ระบบการย่อยอาหารแบบที่สามารถย่อยได้ทั้งสองแบบมาให้กับเรานั่นก็เพราะพระองค์ต้องการให้เรารับประทานได้ทั้งสองแบบไปโดยปริยาย ดังนั้นแล้วถ้าคุณได้วิเคราะห์ดู พระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรได้สร้างมนุษย์มาในแบบที่สามารถกินได้ทั้งอาหารที่เป็นแบบมังสวิรัติและแบบที่เป็นเนื้อแบบมังสวิรัติและแบบที่ไม่ใช่มังสวิรัติและคนหลายคนมีความเข้าใจผิดที่ว่า ศาสนาส่วนใหญ่ได้ห้ามการกินอาหารแบบที่ไม่ใช่มังสวิรัติและมีฮินดูหลายคน มีความเข้าใจผิด โดยคิดไปว่า ศาสนาฮินดูนั้น ได้ห้ามการกินอาหารแบบที่ไม่ใช่มังสวิรัติ ในความเป็นจริงแล้วถ้าคุณได้อ่านคัมภีร์ของฮินดู ถ้าคุณได้อ่านดูในกฎของมานู บทที่ 5 องค์การที่ 30 ซึ่งกล่าวว่าพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรได้สร้างสัตว์บางชนิดให้เป็นผู้กินและบางชนิดให้ถูกกิน ดังนั้นผู้ที่ได้กินสัตว์ที่ได้ถูกสร้างมาให้ถูกกินไม่ถือว่าเขาได้ทำบาป ได้มีกล่าวไว้ในกฎของมานูบทที่ 5 องค์การที่ 39 พระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรได้สร้างสัตว์ที่จะมีเอาไว้เพื่อการสังเวยดังนั้นเมื่อคุณได้กินสัตว์ที่จะมีเอาไว้เพื่อการสังเวยเช่นนั้นก็ไม่ถือว่ามีบาป กฎของมานูบทที่ 5 องค์การที่ 41 กล่าวว่าการฆ่าสัตว์ที่จะมีเอาไว้เพื่อการสังเวยนั้นไม่ถือว่าเป็นบาป มีแหล่งอ้างอิงหลายแหล่งในคัมภีร์ของฮินดูที่ได้กล่าวเอาไว้เกี่ยวกับการกินอาหารที่ไม่ใช่แบบมังสวิรัติถ้าคุณได้อ่านดูในมหาภารตะ ในอนุชสารปรวะบทที่ 88 ยุทธิธิระเป็นพี่ชายของปานทบ เขาได้ถามภีมะว่าสิ่งใดกันที่เขาควรที่จะให้ในยักษ์นาในปูชาเพื่อที่จะทำให้บรรพบุรุษของเราจะได้มีความพึงพอใจดังนั้นภีมะจึงได้ตอบว่า ในปูจาในยักษ์นานั้นถ้าคุณได้ให้พืชและต้นไม้ตระกูลเตี้ยๆบรรพบุรุษของเราจะได้มีความพึงพอใจเป็นเวลา1 เดือนถ้า คุณได้ให้ปลา จะพึงพอใจ2 เดือน ถ้าคุณได้ให้ เนื้อพอใจ3 เดือน ถ้าให้กระต่ายป่าพอใจ4 เดือน ถ้าให้แพะพอใจ5 เดือนถ้าให้เนื้อหมูพอใจ6 เดือนถ้าให้ เนื้อกวาง พอใจ6 เดือนถ้าให้เนื้อนกพอใจ7 เดือนและเมนูก็ยังมีต่อไปอีกถ้าคุณได้ให้เนื้อควายในยักษ์นาก็จะพึงพอใจเป็นเวลา11 เดือน และถ้าคุณได้ฆ่าวัวบรรพบุรุษของเราจะมีความพึงพอใจเป็นเวลา1 ปีเต็มและถ้าคุณได้ให้แรดเช่นนั้นแล้ว บรรพบุรุษของเราก็จะมีความพึงพอใจไม่มีที่สิ้นสุดมีเมนูแบบครบถ้วนสมบูรณ์ได้ถูกกล่าวไว้ในมหาภารตะดังนั้นถ้าคุณได้อ่านดูในพระเวทและคัมภีร์ฮินดูอื่นๆพวกฤาษีและลูกก็ยังกินอาหารที่ไม่ใช่มังสวิรัติยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังกินเนื้อวัว สาเหตุที่คุณได้พบว่าชาวฮินดูหลายคนได้กล่าวว่าการกินอาหารที่ไม่ใช่มังสวิรัตินั้นเป็นที่ต้องห้ามนั่นก็เพราะว่าพวกเขาได้รับอิทธิพลมาจากปรัชญาการยึดความไม่รุนแรง คุณรู้มาในศาสนาเชน และสิ่งที่กลุ่มคนเหล่านี้ที่ยึดความไม่รุนแรงได้กล่าวก็คือการฆ่าสิ่งมีชีวิตถือเป็นสิ่งต้องห้าม ดังนั้นการฆ่าสัตว์จึงถือว่าเป็นบาปฉะนั้นผมก็เห็นด้วยว่า ถ้าการฆ่า สิ่งมีชีวิตใดๆยังไม่จำเป็นถือว่าเป็นบาปแต่ถ้าหากคุณกล่าวว่าการฆ่าสิ่งมีชีวิตเป็นบาปโดยตัวของมันเอง แล้วเช่นนั้นผมก็จะบอกพวกเขาว่าแม้แต่พืช ก็มีชีวิต ก่อนหน้านี้เราไม่รู้ว่าพืชมีชีวิตดังนั้นพวกเขาจึงคิดกันไปว่าการฆ่าพืชนั้นไม่เป็นไรมาวันนี้เรารู้แล้วว่าแม้แต่พืชก็มีชีวิตดังนั้นตรรกะเหตุผลจึงเปลี่ยนไปสเกตเราเห็นด้วยนะว่าพืชมีชีวิตแต่ถ้าว่าพืชนั้นไม่สามารถรับรู้ความเจ็บปวดได้ ดังนั้นการฆ่าพืชการกินพืชจึงถือว่าเป็นบาปน้อยกว่าเมื่อเทียบกับการกินอาหารที่ไม่ใช่มังสวิรัตินั่นคือการกินอาหารจำพวกเนื้อ มาวันนี้วิทยาศาสตร์เจริญเราจึงได้รู้ว่าแม้แต่พืชก็สามารถรับความรู้สึกเจ็บปวดได้เช่นกันแต่ถ้าว่าเมื่อพืชได้ร้องออกมามนุษย์เราไม่สามารถได้ยินเสียงร้องออกมาของพืชได้เพราะว่าเราสามารถได้ยินเพียงระหว่าง20 รอบต่อวินาทีถึง 20,000 รอบต่อวินาทีสิ่งใดก็ตามที่อยู่ต่ำไปกว่านี้หรือสูงไปกว่านี้เราไม่สามารถได้ยินแม้แต่พืชยังร้องไห้ได้แต่ถ้าว่าเราไม่สามารถได้ยินเสียงร้องของพืชได้พืชรู้สึกเจ็บปวดได้วิทยาศาสตร์ได้บอกเราในวันนี้ดังนั้นตรรกะเหตุผลจึงได้เปลี่ยนไปพวกเขาจึงกล่าวว่า ครับคุณซากิรเราเข้าใจแล้วว่าพืชนั้นมีชีวิตมันรู้สึกเจ็บปวดได้แต่คุณรู้ไหมว่าพืชนั้นมีประสาทสัมผัส2หรือ3อย่างแต่ว่าสัตว์นั้นมีประสาทสัมผัสอยู่5อย่างดังนั้นการฆ่าสัตว์นั้นจึงถือว่าเป็นบาปที่ใหญ่กว่าแต่ผมเห็นด้วยกับพวกเขาเพื่อที่ได้ถกเถียงกันต่อไปได้ว่าพืชนั้นมีประสาทสัมผัส2หรือ3อย่างสัตว์นั้นมีประสาทสัมผัส5อย่างและนั่นคือเหตุผลที่ว่าการฆ่าสัตว์จึงเป็นบาปที่มากกว่าผมก็จะขอถามคำถามพวกเขาว่าคุณรู้ไหมว่า คนคนหนึ่งมีน้องชายที่เกิดมาหูหนวกและเป็นใบ้ ไม่สามารถได้ยินไม่สามารถพูดได้ และได้มีใครบางคนไปฆ่าเขาสมมติว่าคุณมีน้องชายที่เกิดมาหูหนวกและเป็นใบ้ไม่สามารถได้ยินได้ไม่สามารถพูดได้และถ้าได้มีใครบางคนฆ่าเขาคุณจะไปบอกผู้พิพากษาไหมโอ้ท่านผู้ทรงเกียรติขอให้ลดการลงโทษฆาตกรให้น้อยลงเพราะว่าน้องชายของผมมีประสาทสัมผัสน้อยกว่าปกติ2อย่างเขาไม่สามารถได้ยินได้เขาไม่สามารถพูดได้คุณจะบอกอย่างนั้นไหมครับ หรือคุณจะบอกว่าโอ้ท่านผู้ทรงเกียรติขอให้ลงโทษฆาตกร2เท่าเลยเพราะว่าน้องชายของผมเป็นมาซูมเขาไร้เดียงสาเขาไม่สามารถได้ยินได้เขาไม่สามารถพูดได้ดังนั้นในอิสลามมันไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณมีประสาทสัมผัสน้อยกว่าปกติ2อย่างคุณก็จะได้รับการลงโทษที่น้อยลงมาถ้ามีประสาทสัมผัสมากกว่าก็จะได้รับโทษมากกว่านั้น อัลกุรอานได้กล่าวว่าจงกินในสิ่งที่ดีที่เราได้ประทานให้แก่เจ้าตราบใดที่สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีและฮาลาลมันเป็นที่อนุญาตคุณสามารถกินมันได้ดังนั้นแล้วในอิสลามเราได้รับอนุญาตให้ฆ่าสัตว์เพียงเพื่อนำมารับประทานเท่านั้นถ้าไม่มีความจำเป็นเพื่อการล่าสัตว์อย่างเดียวเพื่อเป็นกีฬามันเป็นสิ่งต้องห้าม เช่นการก่อกองไฟและมดบางตัวก็จะถูกฆ่าตายท่านศาสนทูตจึงได้ห้ามดังนั้นแล้วการฆ่าสิ่งมีชีวิตใดก็ตามถือว่าเป็นสิ่งต้องห้ามนอกจากว่าเพื่อนำมารับประทานเพื่อการมีชีวิตต่อไปและมันเป็นสัตว์ที่ได้รับอนุญาตให้นำมารับประทานได้ที่พระเจ้าได้อนุญาตเอาไว้ดังที่กฎของมานูได้กล่าวเอาไว้พระเจ้าได้สร้างสัตว์บางชนิดให้เป็นผู้กินและสัตว์บางชนิดให้ถูกกินถ้าคุณฆ่าสัตว์เพื่อนำมากินก็ไม่ถือว่าคุณได้ทำบาปอะไรมิฉะนั้นแล้วโดยทั่วไปแล้ว ตัวผมเองถ้าคุณได้วิเคราะห์ดูผมไม่มีปัญหาถ้าคนที่ไม่ใช่มุสลิมไม่กินอาหารที่ไม่ใช่มังสวิรัติเพราะว่า ถ้าคนที่ไม่ใช่มุสลิมทุกคนในอินเดียเริ่มหันมากินอาหารที่ไม่ใช่มังสวิรัติกันอย่างนั้นราคาเนื้อแกะและเนื้อวัวจะสูงขึ้น ดังนั้นผมจึงไม่มีปัญหาแต่คนที่ไม่ใช่มุสลิมจะไม่กินอาหารที่ไม่ใช่มังสวิรัติแต่ถ้ามีใครคนใดได้คัดค้านโดยบอกว่าการฆ่าสัตว์นั้นเป็นบาปนั่นจะเป็นเวลาที่ผมจะตอบเข้าไปตามที่ได้ตอบไปนั่นจะเป็นเวลาที่ผมจะตอบเข้าไปตามที่ได้ตอบไปมิเช่นนั้นแล้วในอิสลามคุณสามารถเป็นมุสลิมที่ดีมากๆได้แม้ว่าจะเป็นคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์เลยก็ตามแต่ถ้าว่าเนื่องจากอัลลอฮ์ได้อนุญาตให้ไม่มีอันตรายแต่อย่างใดถ้าคุณจะกินอาหารที่ไม่ใช่มังสวิรัติตราบใดที่มันอยู่ในสัตว์ประเภทที่ได้รับอนุญาตให้นำมารับประทานได้ผมว่านั่นคงได้ตอบคำถามให้แล้วนะครับ